เยี่ยมเนาะ ห้องบอกไปขามกจามเลยเจ๊เจ๊
ผู้สาวสำน้อยแต่
เขาก็ยังเป็นว่าทุกอย่างไง
รูปที่เกี่ยวก้อยกัน รูปที่หอมแก้มกัน รูปที่เคยกอดกัน รูปที่
นก อ่ะ ให้
ปักใจ
ทำอะไร
ปากนี่มีเจ้าของห้ามใครมาจูบเขา
แอนครับ อะไรครับ แอนครับ แอนลองหันหน้ามาดูนี่สิ แอนครับ
เกลียดถนนทุกสาย
ตอนนี้กำลังจะไปเกาะล้านนะคะ ไปกับใครเอ่ย
ไปกับน้องชายครับ
น้องชายใช่เหรอทุย นะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนเรือ
แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาเมา
เมา จริงเหรอ เราจะมารอลุ้นกันนะคะว่าธนดลเมื่อถึงฝั่งแล้วเขาจะเป็นอาการยังไงนะคะ มีคนขับรถให้ขึ้นนะคะ
เอาทางรถขึ้นเหรอ
ตอนนี้กำลังจะไป ดำน้ำนะคะ ตัวเปิดให้ดูหน่อยค่ะข้างนอก สวยมากเลยนะคะ
เราไปดำน้ำยิ่งสวยเนาะ เขาจะไปจอดไว้ไหนวะเรือ วันวันเก่าใจมันแตกเราต้องการอีกครั้งของสองเรา ชอบ ฮะโอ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  ฮะโอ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  ที่ให้ไปยินดียังกำลังสิตายมึงหูบอก จนได้ อยากคุยกันคือสีหน้าบ้านปานกระดง
แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอคนนี้ไม่มีใครใหม่สะกดให้ใจฉันยอมตลอดไป เธอคนเดียวที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright
เรามาดูกันนะครับว่า ผมไปเห็นคนที่ผมเคยคุยใน TikTok <laughs> แล้วเขาเป็นอะไรครับ
ก็ไม่ได้เป็นอะไร
เป็นอะไร
ก็เขาไม่ได้เป็นอะไร
ทำไมหันหน้าหนี
ก็เปล่า ก็อยากหันหน้านี้เฉยๆ จะไปลบไหม
ลบอะไรมันไม่ใช่ของเขา
เลิกติดตามไปสิ
ครับ
ตัวก็รู้ว่าเขา
ไม่น่า รุนแรง รุนแรงรุนแรง
ตัวก็รู้ว่าเขาไม่ชอบ ตัวก็ยังเห็น
ไอ้สัตว์รุนแรงนะมึง ผมคิดว่า หลับแน่นอน เปิดการ์ตูนไว้หลับตลอด ว่าแล้วหลับอีหลี เปิดให้การ์ตูนมึงอย่างของตลอด ฝรั่งหน่อยนะ
ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมะนองมะแนงมับปลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกง
ขวัญปีนี้ขอแค่ฉันมีเธอก็พอ ไม่เรียกร้องมีอะไรมาก
ลองคิดถึงหนูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร เพราะถ้าพี่ แค่เห็นตอนพี่ช่วยยิ้มหนูก็
เราจะข้ามผ่านคืนวันที่เลวร้ายไปด้วยกัน ถึงตายไม่หวั่นจะ